โอเคบอกว่าสวัสดีชาว Free Fire ชาว Free Fire ชาวคอนทเจอพี่ อุ้ยสำหรับน้ำลาย ชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสุดของทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์ทุกๆคนนะครับซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่มากๆครับก็คือเพื่อนผมเนี่ยจะย้ายมาอยู่พัทยากับผม คือไม่ได้ย้ายมาแบบถาวรนะครับก็คือมาอยู่บ้างแล้วก็กลับบ้างนะครับซึ่งบ้านที่ผมเนี่ยจะให้เพื่อนผมเนี่ยจะ renovate ให้เพื่อนใหม่หมดเลยนะครับก็คือบ้านหลังนี้นี่เห็นไหมคนดูคือเขาอะเพิ่งย้ายออกไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วและวันนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันมาพักพอดีผมก็เลยซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าไปให้มันเดี๋ยวผมรอมันมาถึงก่อนนะครับแล้วก็จะให้มันมาถึงพอดี
ใช่เหรอตั๊ดจะไปอยู่ชลบุรีแล้วเหรอ
เย้นั่งเอาผ่านมาเลยวะเย้นั่งเอาผ่านมาเลยวะนี่ มันนั่งเอาผ่านมาจากกรุงเทพเลยนะมันแบบ มันได้อะมันได้เฮ้ยไม่ลงมาวะ
ครับเฮียที่มาออกรถใหม่ครับ
ดูหน้าเมียดิ
เออ ถึงแล้วถึงแล้ว
มานี่มานี่เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านมานี่มานี่เดี๋ยวพาไปดูบ้าน
ไม่ไอของที่กูสั่งมายัง
ของอะไร
ไอพวกเฟอร์นิเจอร์อะ
ใครสั่งกูเป็นคนสั่งกี่บาทเนี่ยกี่บาทกี่บาท
4 ล้าน 4.2 ล้าน
เท็ดดี้ออโต้เซลอันนี้คืออะไรครับ
โอ้อันนี้ก็ไปออกจากร้านเขามา
อ๋อ
มีเลนส์ด้วยนะเลนส์แปลว่าอะไร
ไม่รู้ว่ากูก็ไปซื้อมาวันนี้เพิ่งจัดมา
อ๋อโอเคมานี่มึงจะย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไปเช่าเขามาไอ้สัตว์
ใช่จะมาอยู่ที่นี่
แบบยังไงแบบยังไงอธิบายให้คน
เอ้ย
ก็คือผมจะมาทำงานอยู่ที่นี่ครับกับคิงแล้วก็
ดูฟังก่อน
โหร้อนชิบหายเลยจะมาทำงานที่นี่แหละช่วยกันทำแบบว่าพยายามถ่ายคลิปลงทุกวันอะไรประมาณนี้ก็คือหอบทั้งไอ้หลุยทุกคนนะครับที่อยู่บ้านผมอะ5-6
โอ้ยหน้ามันแสงจ้าจังวะ
คนอะเอามาอยู่นี่เลยไหนเพื่อน
อันนี้นะครับทุกคนก็คือบ้านที่ผมเนี่ยจะ renovate ให้เพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้มาอยู่แบบตลอดไปนะก็คือแบบมาเดือนหนึ่งเว้นอาทิตย์หนึ่งมาเดือนหนึ่งเว้นอาทิตย์หนึ่งก็คือ
มาทำงาน
จะ มาถ่ายคลิปร่วมกันผมคิดว่าต่อไปเนี่ยคนดูน่าจะเห็นคลิป
ไม่
อะไรเนี่ยล่ะ
เอ้ยกินอะไรน้ำลายไหลไปหมดเลย
โอ้ยนี่เพิ่งตื่น
กิน กิน
อ๋อแมวเอาเลย
โอ้ยเหยื่อตกมึงดูเหงื่อมันเด็มึงดูเหงื่อมันเด็
ร้อนชิบหายล้างบ้านอ่ะ
ร้อนกูลงจากเอาผาดมาเมื่อกี้แบบรอๆแบบ
อันนี้เห็นนางฟ้าไหม
ฮะ
เห็นนางฟ้าไหม
ไม่มีหรอกนางฟ้า
อุ้ยทีเด็ดทีเด็ด
อุ้ยอุ้ยทีเด็ด เฮ้ย
ซินมาหาพี่เมลีหน่อยหาพี่เมลีหน่อย
เฮ้ยมาหาทำไมอ่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมา
อะไรหลังแล้วหลังเป็นอะไร
ไม่เราไม่ต้องไปฟังพี่คิงเยอะมั่วซั่ว
ไม่กินก่อนไหม
What the fuck ที่ผมมาอยู่นี่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากอยู่ใกล้น้องอยากอยู่ใกล้เพื่อน ใกล้น้อง
มานี่เดี๋ยว
ใกล้แบบไหนเนี่ย
ๆเอ้า
อยู่ใกล้แบบไหน
แบบสถานะหรือแบบไหน
ไม่ได้หรอกครับอยู่รวมกันไม่ได้ JK อ่ะ
ทำไมถ่ายงาน
JK อยู่รวมกันก็จะมีข่าวนะครับ อะไรอ่ะ ลุงแม็ก ทนไม่ไหวหยิบปืนลั่นไกใส่ รุ่นน้องชื่อตีดับอนาถคาบ้านพักอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรเงี้ยไม่เอาอะ
ร่วมกันนี่แหละ
อ่า
ตรงข้ามก็จะเป็นบ้านเพื่อนอ่ะ
อ่า
โอ้บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของเพื่อนเลย
ใช่อันนี้คือเขา
หลังแรก
อันนี้คือเขาย้ายออกนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้แบบ renovate แต่ทำความสะอาดหมดแล้วก็คืออยู่ได้อันเนี้ยก็คือห้องเดี๋ยวไปแบบ renovate ให้ใหม่หมดเลยให้เพื่อนมาอยู่
อันนี้ห้อง stream ใช่ไหม
อันนี้เป็นห้อง stream ของเพื่อนนี่ดู
แอร์ต้องเปลี่ยน อันดับแรกแอร์ต้องเปลี่ยนเพราะ
ทำไมแอร์ต้องเปลี่ยน
เสียงกล้องเสียงในห้องละหนึ่งแล้วแอร์ก็ตัวเก่าไฟก็ต้องเปลี่ยนแต่โต๊ะไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเอาเก้าอี้แดงมาด้วยไอ้นี้ก็ต้องเอาออก ไม่เป็นมงคล
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีสวยไก่กล้าด้วย
อ๋อ มึงจะพาหมามาด้วยเหรอ
เอามาหมดเลย
เอาหมามากัดกับแมวกูไหม2-2
โอ้ไม่เอาเพื่อนไม่เอา
อันนี้เป็นห้องที่กูแบบเพิ่งซื้อมาเลย
และนี่ห้องอะไรห้องครัวห้องล้างจานด้วย
ใช่มันอันนั้นมันยังไม่เสร็จมันยังแบบคนก็เพิ่งออกไงแต่ว่าเพิ่งทำความสะอาด
โอ้มึงเคลียร์ให้กูหมดเลย
ใช่แต่ว่าเดี๋ยว renovate ให้ใหม่
ได้ขอล้างมือแป๊บ โอ้มาปุ๊บเหงื่อพกเลยล้างหน้าล้างตาก่อนแป๊บนึง ขนของมาด้วยเต็มรถเลย
ขนอะไรมาบ้าง
ขนเสื้อผ้ามาอยู่ไงก็เอาของมาทิ้งไว้ที่นี่แล้วก็จะซื้อคอมใหม่
มานี่อันนี้คือห้องนอน
ไว้ stream
ห้องนอนของเพื่อน
ไหนคนดูเขาอยากเห็นในมุมแบบว่านี่ไงครับแบบว่าถ่ายคลิปด้วยกันทุกวันถูกไหม โอ้โหมันมีกี่ห้องวะเนี่ยแล้วมันมีผ้ายันด้วยเนี่ยแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
มันเอาไว้ผ้ายันแบบนี้นี่
ไอ้เหี้ย โอ้โห
อันนี้เป็นห้องนอนดุย
ไอ้ดุยไอ้บูใช่ไหม
ได้
แอร์นี่ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวเก่า
แอร์เย็นครับแอร์เย็นเย็นเจี๊ยบ
แต่เก่าไปนิดนึง
เย็นเจี๊ยบ เจี๊ยบ
เก้า
ตู้ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ไม่ต้องซื้อใหม่จะได้ไม่ต้องเปลือง
แต่ตู้เนี่ยเคยมีเรื่องเล่านะ
ทำไมอ่ะ
ก็เคยมีเรื่องเล่า
งั้นเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเปลี่ยนเดี๋ยวกูสร้างใหม่
อันนี้ก็เป็นนี่นะนี่สมัยก่อนเลยนี่ stream เกมนี่
นี่เป็นห้องเก่าเพื่อนผม
แต่อันนี้ไม่ใช่ห้องเพื่อนห้องเพื่อนอยู่นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งและอีกอย่างนะเวลาตะโกนเรียกกันน่ะนี่มาดูเลยห้องเพื่อนผมอยู่ฝั่งโน้นคิง
ครับ
ยิง เนี่ยอยู่ตรงนู้นนะ เรียกกัน
อันนี้เป็นห้องนอนเพื่อน
มึงไม่โทรหากันวะ
แต่ว่ายังไม่ได้แบบ renovate นะต้องทำใหม่หมดเลย
แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้ห้องน้ำเดี๋ยวต้องทุบไปนี่ออกทุบอะไรวะทุบอ่างออก
ห้องน้ำ โอ้ไอ้นี่ต้องเปลี่ยนใหม่เลยมาดูเลย
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ทำความสะอาดเพราะเขาเพิ่งย้ายออก
ไอ้ที่ทำน้ำอุ่นนี่เก่ามากเก่าคือเก่าแบบไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวจะ
ก็เขาย้ายออกเพราะอะไรรู้ป่ะโดนผีอำ
เอาดีๆแล้วมึงให้กูเชื่อเลยนะ
มึงไม่เป็นไรหรอกมึงเก่งกว่าผี
โอ้ดีๆไม่เอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ได้ย้ายออกโดนผีอำกูหยอกเล่น ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนเพื่อนนอนเตียงนะนี่ฟูกนี้ 36,000นะนี่ซื้อมาให้เพื่อนเลยนะนี่ลองนอนดูก่อนครับอันนี้เป็นห้องนอนเก่าของกูเลยนะเนี่ยสบายปะ
ใช่เหรอ เฮ้ยออกมา สบายกูว่าตื่นมาก็แบบ ไปห้องทำงานเสียงดังได้
ใช่
จะได้ดีเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ได้มาทำงานกับเพื่อน
ดีมากมานี่เดี๋ยวกูพาไปดูห้องลับห้องที่กำลังทำอยู่เพื่อเราสองคนเลยเป็นห้องเขาเรียกว่าคลายเครียด
แบบว่า ฮะมีด้วยเหรอ
ห้องคลายเครียด
มีด้วยเหรอ
เครียดกว่าเดิมมานี่เดี๋ยวพาไปดูห้องคลายเครียด อันนี้ก็คือห้องคลายเครียดที่กำลังทำอยู่แต่ยังไม่เสร็จเป็นอันนี้คือบ้านหลังปุ๊บมึงลงมาปุ๊บสามารถคลายเครียดตรงนี้ได้ปั๊บกำลังทำอยู่
ตรงข้ามบ้าน บ้านหลัง ไหน อันนี้บ้านไอ้หลัง
อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้คือเพิ่งซื้อมาเลยนะนี่เห็นปะนี่เพิ่งซื้อมาเลย
ซื้อให้กูหรือซื้อให้หลัง
ซื้อให้มึงกับกูไว้คลายเครียดกัน เป็นห้องคลายเครียดนี่อันนี้ก็เป็นตู้เย็นที่เพิ่งซื้อมาเลยนี่
อ๋อ โอ้ ใหม่เลย
นะ เอาไว้
โอ้ย
เนี่ยทำไมไม่เอาโฟมออกไม่อะไรออกเลยว่าคนเราแม่งโง่ชิบหายเลยไอ้ห่า
โอ้ย
มึงไม่เอาโฟมออกวะ
โอ้ยนี่ใหม่เทียบเลยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ใหม่ ประมาณ10,000 กว่าบาทเองไม่แพงมาก
อ๋อเอาไว้แช่เหล้าแช่เบียร์นะ
ส่วนอันนี้ก็เป็น นี่ กำลังจะทำอยู่นะครับคนดูแต่ว่ายังไม่เสร็จมีโซฟาด้วยไปนอนไหมนอนไหม
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างงี้เลย
เอาพี่หนัก
เฮ้ยเก็บไปกันหน้ากันตา
เฮ้ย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 มึงเอาเหงื่อสกปรกไปนี่เขาทำไม
อะไร เอาเงี้ยสกปรก
โอ
แล้วดูว่าแต่งตัว
้
เขาก็เพิ่งไปมาไงเพิ่งไปเที่ยวกันมาไง
ของมีไว้โชว์
ไอ้นี่อาการออกแล้วเนี่ย
แล้วหลังเป็นอะไร
ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ดิ
คุยไปหนูหลังกันไม่ได้หรอก
ไม่ รู้ได้ไง
เอาง่ายๆพี่มาอยู่กับหนูเลยจ้ะ
ไม่อยากจับพูดก็พอ
หลุย เรียกอะไรแจ้งแขกหลุยคุยกับกล้องหน่อยดิมาปุ๊บจะนอนไอ้นี่เมาเหล้าเอาอะไรโอ้มั่วไปหมดเลยอ่ะ
แหงดิแหงดิ ไม่แหงง่วงเฉย โอ้แหงดิ
จริงๆอ่ะห้องเนี้ย
ดกเพียวด้วยเมื่อคืนนี้ดกเพียว
ซ่า
ซ่าแดกลีไปด้วย
คือจริงๆอ่ะห้องเนี้ยยังไม่เสร็จนะครับคนดูเดี๋ยววันเนี้ยเนี่ยเขาจะมาปูพรมเพราะว่ามันเดินไม่ได้เห็นปะ
ทำไมเจอไม่ได้มันไม่เห็นสานะ
มึงลองดูดิมันพื้นมันไม่เท่ากัน เนี่ยเห็นปะลองดูตรงนี้ดิเฮ้ยตรงนี้อย่างนี้พื้นมันไม่เท่ากันมันจะบาดส่วนอันนี้ก็เก็บเสียงเป็นแบบพวกเก็บเสียง
ทำไมรู้สึกไอ้ห้องไอ้หลังมึงทำใหม่ดีกว่าห้องกูที่มึงจะให้อยู่อีกวะ เฮ้ยคนดูมึงคอมเมนต์มาดิมึงดู
ไม่ใช่เขาเพิ่งออกมึงให้เวลากู renovate ก่อน
อ๋อโอเค
ส่วนอันนี้เป็นห้องแบบ คลายเครียด
อ๋อ
เอาไว้แบบดูหนังแบบ
อ๋อแบบว่าน้องๆแบบมานั่งกินรวมกันอย่างเงี้ยเนาะดูหนังอ๋อ
ดูหนังฟังเพลง ใช่ ดูหนังฟังเพลงเดี๋ยวจะมีไฟอะไรมีครบดูหนังฟังเพลงนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับคนดูก็คือเดี๋ยวเขาจะมาติดตรงนี้เพิ่ม
อุ้ย
นี่ติด
แอร์ใหม่แอร์ใหม่
แอร์ห้องมึงอ่ะ
เก่ากึบเลย
<laughs> ก็เดี๋ยวสั่งให้ใหม่
โอเค
มานี่มานี่มานี่มึงเต้นอะไรของมึงดูดิดูดิ
ฟังเพลงอยู่ฟังเพลงกันอยู่
โอ้ฟังเพลงคนละหูเหร้อ
โอ
ใช่
ฟังเพลงอะไรกันอ่ะเอาให้ไปแล้ว
เธอมานี่
อะไร
เขาบอกให้กลับบ้าน
ซับไปที่9 โมงโอ้คุย
คืออะไรคืออะไรคืออะไรไว้ก่อน
เขาบอกให้กลับบ้านมันเป็นใครนี่
พี่หลังไง
ลังหีเก๊ก
ช่วย
เออ
ดูหน้าน้องผมด้วยครับนี่ดูหน้าใครหล่อกันแค่นั้นเองใครหล่อกัน
มัน เธอมันเป็นใคร
หนู พี่ดูพี่มาลีดิ
พี่นุ๊กพี่
เอาที่มา มาแล้วเหรอ
รักอะไรปากตอแหล
อะไรปากตอแหลอะไร
อย่ามาปากตอแหล
เออ
โอ้เขาไม่เคยปากตอแหลกับเธอหรอก
ใช่เพื่อนผมไม่เคยโกหกแฟน
และไม่เคยโกหกคนดูด้วย
ถูกต้อง
ไม่ใช่น้องสาวตลอด
น้องสาวตลอด
โอ้โหหน้าไหวหลังหลอกเขาจะบอกอ่ะ
จนหน้าจะเหมือนกันอยู่แล้วเนี่ยเป็นพี่สาวน้องชาย
โอ้เหมือนเด็กมันโง่อะที่ดูอยู่มึงว่าเป็นน้องสาวจริงไหมแค่นั้นแหละ
เนี่ย เมื่อกี้มันบอกกับซินว่าอะไรน้องสาว
ไม่ใช่
อะไร
มึงบอกฟ้องพี่นุ๊กเลย
คือ
อะ
ไอ้หลังนี่มันลอยจัดเลยหลุดจัดเลยไอ้หลังไอ้
ขายพี่ขายน้อง
เป็นเรื่องไหมเนี่ย
หลังอะ พูดไม่รู้เรื่องจัดละ
ขายพี่ขายน้องคือ
ไม่ใช่คือการกระทำแกอาจจะ
เย่เย่เย่ดูมือดูมือดูมือ
ไม่ค่อย เท่าไหร่
ไม่มึงเล่าอะไรของมึงอ่ะมึงเล่า
เออ
อะไรของมึง
เนี่ย
เอางี้หนูบอกกับกล้องเลย
น่ะดูจับมือน้องทำไม
ไม้ก็
น่ะเห็นปะ
เป็นพี่เป็นน้องกูไม่ได้คิดขนาดนั้น
โอเคอันนี้พี่น้องน้องกูอ่ะกูหลานเนาะ
แล้วน้องดิวว่าใช่ย่อยกูบอกเลยนะน้องมึงอะทุกวันเนี่ยโอ้โหเต้น TikTok ทีเนี่ย
โอ้
แล้วคุณไปอ่านกินน้องทำไม
อะไร
ไปอ่านกินน้องทำไม
เอ้ย ไม่อ่านกินน้องอะไรเธอก็โหเต้นแต่อะไรอย่างเงี้ย มือกล้วยก็มีให้ขี่มาโยกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ มึงจะให้กูอยู่หลังนี้
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะ renovate ให้ใหม่หมดเลย
โอเค
แล้วส่วนมึงจะมาอยู่แบบยังไง
เอาไอ้สวยกล้ามาด้วย
โอ้ไม่ต้องมามึงนานๆเดือนหนึ่งมึงมาหนึ่งที
ไม่ก็ให้ โอ้
เดือนหนึ่งมึงมาอาทิตย์หนึ่งมึงจะเอาไอ้สวย
เดือนหนึ่งมาอยู่7 วัน
มึงจะเอามาทำไม
ไอ้เหี้ยหมาเนาะ
มึงจะเอามาอยู่แบบเต็มไปหมดเลยนะ
มา2 ตัวก็ให้มันเดินวิ่งเดินรอบอยู่ตรงนี้
คือผมอะมีโปรเจกต์กับเพื่อนนะครับที่จะทำรายการกันแบบแต่ว่าอันนี้ขออุบอิบไว้ก่อนว่าจะทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวบอกทีหลังแต่มึงไม่ต้องเอาสวยกล้ามานะเอาแค่บ้านมึงมาพอแล้วก็ให้คนอยู่เฝ้าหมา ไม่ต้องเอามาได้ไหม
พ่อกับแม่กูปล่อยโซอยู่นั่นเลยแหละลูกกูมานี่เลยแหละ เอาตรงๆเลยขอสบายเรื่องเถอะเลี้ยงมาแม่งจะไม่รู้ยังไงละ
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พวกพี่2คนกันด้วยนะครับคือ
ถ้ามีคลิปด้วยไหม
โอ้จะทำอะไรเพื่อนอยากทำอยากกินอะไร
เดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน
โอ้
ฝีมือ เอ้า เป็นอะไรอ่ะ
ปาดเหงื่อ
เอาผมทำได้ เชื่อผมไหมว่าผมทำได้
โอเคนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
รอดู EP ต่อไป
จบไปยังอ่ะโอ้ มันก็ดีนะมันจะไปถ่ายคลิปร่วมกันก็ดีครับ ดีแล้วครับ หลายๆคนจะได้ดูคลิปมันบ่อยๆอ่ะ มันจะไม่หายจากไอ้วงการนะ อะไร งมไหม ไม่ต้องถามครับ นน อย่าตั้งคำถามครับ ห้ามถาม